กรุงเทพมหานครและเมืองต่างๆ เป็นเมืองที่มีปริมาณรถยนต์มาก มีรถออกใหม่เกิดขึ้นทุกวัน ทำให้ปัญหาจราจรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ มีปัญหามากมาย เราจึงต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาจราจรอย่างเร่งด่วน และจุดที่เป็นอีกสาเหตุของปัญหาจราจรนั่นคือ จุดกลับรถแม้รถยนต์สมัยนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้วงเลี้ยวกลับรถที่สั้นและแคบมากขึ้น แต่ก็ยังทำให้การกลับรถใช้พื้นที่ในการกลับรถมากกว่า สอง เลนจราจร ปัญหาจราจรในจุดกลับรถจึงยังคงไม่ได้ถูกแก้ไขอยู่เช่นเดิม และทางออกในการกลับรถคือ แท่นกลับรถพอเพียง หรือ V-Turn แท่นกลับรถพอเพียง หรือ V-Turn ซึ่งจุดกลับรถ V-Turn มีหน้าที่ช่วยกลับรถได้อย่างปลอดภัย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย แท่นกลับรถพอเพียงหรือ V-Turn ถูกออกแบบมาให้ใช้กับรถสี่ล้อทุกชนิด ซึ่งจะเป็นรถที่มีจำนวนมากที่สุดบนท้องถนน ตั้งแต่รถขนาดเล็กอย่าง Eco Car หรือสี่ล้อที่มีขนาดใหญ่ และมีช่วงตัวรถยาวอย่างรถกระบะหรือรถตู้ คุณสมบัติของ V-Turn คือช่วยทำให้รถสี่ล้อทุกชนิดกลับรถโดยตีวงเลี้ยวอยู่ในสองเลนเท่านั้น โดยการทำงานของแท่น V-Turn นี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อรถขึ้นไปบนแท่น V-Turn แล้วจะอยู่ในตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศา โดยที่แท่น V-Turn นั้นจะมีระบบล็อก safety เอาไว้ แท่น V-Turn จะยังไม่ทำงาน หากรถขึ้นไปยังแท่น V-Turn ไม่หมดทั้งสี่ล้อ เมื่อรถขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว แท่นจะหมุนส่งไปตามเข็มนาฬิกาไปอีก เก้าสิบ องศา หลังจากนั้น รถดังกล่าวจะต้องหักเลี้ยวขวาลงจากแท่น V-Turn ก็จะครบรอบการทำงานการกลับรถพอดี ส่วนรถขนาดใหญ่ที่มีมากกว่าสี่ล้อ ก็ให้กลับรถคร่อมแท่น V-Turn ไปเลย V-Turn คือทางออกที่ยั่งยืนและแท้จริงของคนเมือง